สวัสดีจ้าแพทย์ครับสู่ผู้สู่คน ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าพาเขาโคเขาป่าละเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มาโคก มาโคก หยังสังขะอีกอะเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ไป หาในกันเลยจ้าไปหลุนในกันเลย เด้อจ้ามากก็รุดตาเพ่งเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า จ้าเอาดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง
เห็ดผึ่งแดงเด้อจ้า เก็บเสาเก็บ
เห็ดผึ้งแดงสวยๆเลยพี่น้อง
งามนี่เนาะเถาเนาะเออ แม่หยังเถาจะควกมือไวๆ
เร็วเห็ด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 
เห็นหยังล่ะเจ้า
เห็ดโคนบน้
โอ เห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ
เอาทางนั้นขาว
โลกแรกแหงหมานโคกนี่เด้อจ้าเด้อ
เออนี่มันเถา
อือ หมาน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 เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ เอาเอามันยังเถา เถาเถา จักดอกจักดอก โอ้ยเห็ดไข่ขาวอีกเด้อจ้าเด้อไข่ไข่อย่าบังจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ยดอกจุ่มกำลังงามๆเนาะเถาเนาะ
จู้มันพี่น้อง
จุ่มมันเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องมาเก็บเลยยายเด้อ
นี่ดอกนึงพี่น้อง
ไอ้นี่ดอกหนึ่งงามๆสามดอกเลยเด้อจ้าโอ้ยพอเห็ดไข่ขาวงามงามงาม เถา โอ้ย มันมันมัน โอ้ย เบิ่ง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  โอ้ยหนึ่งสองสามโอ้พี่น้องมาเจอแล้ว เจ้าโปเจ้าเป่าปลาเจ้าเขาเจ้าเด้งมาเด้อพี่น้องมาเก็บ
มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยนี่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  มันมัน
มาแล้วพี่น้องนี่ได้มาแล้ว
เออเก็บเก็บเถาเก็บท้ายท้ายอันนี้ก่อน ไก่ไก่กันเนาะเถาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายอันนี้ก่อนนี่พี่น้องมาเก็บ สองดอกสามดอกแล้วสี่ดอกตัวนี้เด้อจ้า จ้า โอ้พ่อเห็ดโพ่นจ้า
เฮ้เฮ็ดพ่นพี่น้อง
เห็ดโพ่นจ้าสามดอกจ้าสี่ดอกจ้า เฮ้ยหมานหมานหมาน หมานเด้อจ้าหมานเฮ้ย
ถ่ายภาพนิ่งยัง
ยังยังยัง
เดี๋ยวจะออก
เอาจ้าเอาเก็บเก็บเลยจ้า ปอนมือมาเก็บเด้อจ้าแพทย์ครับสุผู้สุคนยายหมานแล้ว เฮ้ยจากดอกเลยเด้อจะคอยไปนับเถาเอา เอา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 ตัวผุดก่อนใจเย็นๆนี่จะคอยมาเก็บ
หายใจเก็บมาเด้อบัดนี้ เก็บมา
มา ตาทอง ตาทองบอกเก็บตาทองเต็มมือ ยายจะเก็บต่อ เอามานี่เก็บเก็บ ฮือ
โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆสวยๆเลย บัดที่เป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือ เก่าเลยยายอาจเอ้ย มาเบิ่งเมเต็มกระตาแล้วได้ยายอาจ พวนเดียว <laughs> พวนเดียวแม่ยายอาจอู้ นี่หมานหมานเออยายอาจเบิ่งมาเบิ่งเด้อ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังตัวนี้
มื้อนี้พ่อ พ่อได้ป่นละเด้ออู้
โอ้ดอกนะ
เด้อจ้าเห็ดโพน
เห็ดโพนพี่น้อง เห็ดโพนขาว
เห็ดโพนขาว เออม่วนม่วนเด้มื้อนี้ <laughs> ดอกหนึงเด้อแข็งอยู่
ขาว นั่นดอกหนึ่ง
ให้
แล้วดอกนั้นดีกว่า
อู้เอา เอาเอาเอาเออตัวนี้เถาไปเสื่อม
ดอกนี้มันเถาเอาไว้จะเชื่อพี่น้อง
พ่อยี่กะติโอ้
พออยู่หรอพี่น้อง
ย งามงามงามโอ้ยดอกนี้งามเนาะนี่ทายทายอันนี้ก็เถา ทาย เออได้แล้วเออ
อืมพี่น้อง
งามเห็ดโพน หรือเห็ดไข่ขาว
โอ้หอมอยู่
หอมหอมหอม เจอตาเพ่งแล้วด้วยจ้าแตกสะก็
ดีครับ
โอ้ยยายอาจ เออให้มันมันด้วยยายอาจ
เฮ็ดหยังนี่ยา
ให้ เห็ดข้าวแป้งด้วยจ้าหรือเห็ดดินงามงาม ดอกหนึ่ง ย่างไปในทางสิเถา ย่างหา ไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดเขียว
เห็ดเขียวด้วยพี่น้อง
คือเห็ดโพนได้เถา
เห็ดหลังเขียว
เห็ดหลังเขียวนี่เนาะ จ้า เห็ด หลังเหล่ ดอกหนึ่ง เอาเถาเอา เห็ดหลังเหล่ด้วยจ้าเออเห็ดกอ อีกแล้วเห็ดขาวดิน ดอกงามๆนั่นไปกันไปแตกสะกันไปแล้วไป กอแดงนะเท้าพ่อเห็ดหยังเท้า กอแดง
ดอกเก่าหน่อย
เอาเท้าหน่อย
เอาดอก
เก็บเก็บกอแดงด้วยจ้าเด้อ เออเอาแต่ขา
โอ้ยขากับบันไดพี่น้อง
ขาก็บ่ได้นะ เอาเออเอาอันเอาตัวงามๆ
เผา สองเผาสองดอก
เอานี่ตัวงามๆเลยจ้าเออ
เด้อต้องผีเด้อพี่น้อง
งามดิกอแดงนี่
เดี๋ยว
โอ้แบบเท่าใดนั่นแหละ
เออนั่นดิจูมัน
อุ้ยแดม
มันเผาสี่ห้าดอกนี่
อืม
เขาเก็บมาถิ่มหรือว่าจังได
จัก
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มามามาเก็บก็ย่ายเด้อมือนี่ รัวๆไปเลย
เฮ็ดกอแดงพี่น้อง
เห็ดกอแดงคือเห็ดโพน โอ้เห็ดแดงดอกหนึ่งด้วยจ้า โอ้เห็ดโพนด้วยจ้าจูมหนึ่ง จูมงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่กำลังจูมย่ายพอแล้วหมานหมานดอกใหญ่ๆมาเด้อจ้ามาเก็บด้วยกันเด้อจ้า
เก็บเลยจ้า
นี่ จูมกำลังหาม พออีกเลยเด้อจ้า เห็ดหลังเหล่หลังไล่หลังรอง ได้ละเถ่า เอออุ้ยผู้ใดมาถม อันนี้ว่าอยู่ในนี่วะน้ำหมากว่างามเนาะ
บ่มีไฟเขียวดอกน้ำนี่
มาเก็บมาเก็บเถอะ
เก็บก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
นั่นข่อยย่างไปเคลียร์ต้นนั้นข่อยบ่เห็นต้นนี้
อืมงามงามงาม
พี่น้อง
เอามาเก็บพี่น้องเก็บปอนมือมาเด้อจ้า
กอแดง กอแดงอีกแล้วพี่น้อง
กอแดงไห้
เข้าพี่ก็เลยหันมาพี่เลย
มันมัน
ซาซา ซาซาเด้อหันมาเลย
นี่
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
เออ หนึ่งเจ้าดอกละเท่าสาม
สามแล้ว
สี่ดอกจุ่ม อืม
สี่ดอกนี่เด้อพี่น้อง
สี่ดอกนี้เด้อจ้า
ดอก
สี่แล้วก็ห้าเด้อจ้าอุ้ยงามงาม
เห็ดกอแดง
หก
เด้อพี่น้องอีกดอกหนึงเด้
เจ็ด ไอ้
อย่างน้ำทางพี่น้อง
เห็นบ่เจ้านั่น
เห็นเห็นเร็ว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 
หลายดอกดูเออนั่นแหละเห็นหลายดอกดู ดอกงามๆหายเบิ่งนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน
ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เออต้นนั้นเหยียบอยู่เดี๋ยวเก็บดอกใหญ่มันเด้อพี่น้อง
เก็บดอกไงมันก่อนเด้อจ้า นี่
โอ้ย
<laughs> เจ้าทองเก็บแบบไหนจะ
ตัดถึกไหม ตัดถึกไหมร้อนเลยพี่น้อง
พังเลยวะ นี่นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าอุ้ย
เด้อพี่น้องดอกไง
ผู้ใดเนาะ อันนี้เอามา
ตั้งไว้
ตั้งไว้อยู่นี่เนาะ <laughs> เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงเลยเจ้า
เล่าแล้วเอามาตั้ง
เออขัน เราสิหายเฮาเฮาก็ได้หลาย
ตั้งไว้ให้
ดอกใหญ่ๆงามๆ
จุ่มกันด้วยพี่น้องโอ้ยแนมหานำก่อน แนมไปเรื่อยๆเออใจเย็นๆเนาะพี่น้อง
<laughs> พอเก็บเป็นหยังล่ะตาทอง เออมื้อนี้ยายเก็บรัวๆไปเลยนี่นี่มาป้อนมือมาอีก พี่น้องป้อนมือมาเก็บอีกนี่
ไปไป ดอกนี่คือจะปึงๆดีแต่พี่น้อง
งาม
เฮ้ยคือบ่เข้า นะ นี่พี่น้อง ไปทางใดอีกเนาะคือจังไงแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว หมู่เขาคือเงียบมืดว่าบัดนี้ หมู่เพิ่นมาถากันถารถ เพิ่นถาคนสิไปทางไหนอีกเนาะ พี่น้องเอ้ยยายว่าผิดว่าถือชั่วที <laughs> ยายว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อ แปลงเป็นหยังล่ะปวก <laughs> อุ
ไข่เห็ด เห็ดกอแดง้
ย
เพื่อมันได้
ไอ้นี่พ่อได้กินได้อยากอยู่ ทางใต้เป็นเห็ดโพนทางเทิงเป็นเห็ดกอแดงเด้อจ้าเด้อ
ขายก็ได้เงินเด้อพี่น้อง
<laughs> ขายก็ได้เงิน
เจ้าละแสนกี่เจ็ด
ยายไม่ได้ขายดอกเสียไปให้พี่ พี่สาวสิไปกรุงเทพมื้ออื่น
เออของ
ย่างเลยลายลายไปขึ้นไปหากันต่ออีกแล้วเด้อจ้า มากินน้ำกินในแล้วก็ขึ้นไปต่อแล้ว พออีกแล้วเด้อจ้า เห็ดไข่ขาวเด้อจ้า
นี่ดอก
ไหไหไห โอ้ตัวนี้ดอกงามนะเท่าเนาะ เอาเอาเก็บเท่านี่จุ่มจุ่มมัน
จุ่มจุ่มนึงพี่น้อง
เออ จุ่มมันกำลังออกเนาะเท่า
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้อมัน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 
นี่นี่หน่อยกำลังออกนี่นี่ นี่หน่อยก็เอาเท่า เอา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 มือมือออกมือออก
จุ่มนึงเด้อพี่น้อง นี่จุ่มนึงพี่น้อง
เออเก็บเก็บเออ
นี่จุ่มนึงพี่น้อง
เอาเก็บเท่า จุ่มใหญ่ๆงามๆอยู่นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จุ่มนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
จุ่มนี่แหละแนมเห็นก่อน
เออนะ เออหมานหมาน ตามไปจะได้เถ่า อุ้ยคลอง คลองน้ำไหล มีหิน น้ำตก เออ นี่ ไป อาบน้ำไป น้ำไหลลื่นๆเลย พี่น้องน้ำใสเลยนี่ ไหลลงจากภูเขาไปยกทับไปต่อไม่บ่นี่ จะไปหารถเด้อจ้าจะไปทางไหนต่ออีกบ่นี่ <laughs> หอดรถแล้วก็พากันมาหากินข้าวกินน้ำได้มีแห้งก็ตอบ
ไปต่อ
ไปต่อไป <laughs> แต่ว่าก็แตกสะบ่เห็นโคนจำมันนี่ อืมเด้อจ้าพอแล้วเฮ็ดข้าวดินกินข้าวแล้วก็ ย่างออกมาก็มาพอพอดี เห็ดจ้าดอกหนึ่งต้นนี้เห็ดอันนี้ได้เท่า เห็ดหลังเหล่ เออ เห็นดอกเดียว เออมานมานมาน
เฮ็ดแต่หลัง
งามงามเท่าเอาบอ บอนะ พอเห็ดปวกหน่อยคุยงูเด้อจ้าเด้อนี่ ยายอยู่บ้านไหนล่ะจ้านี่
อยู่สีเอ่ออยู่บ้านตมไผ่จ้า
อำเภอหยัง
อำเภอศรีขอค่ะ
อยู่เราอยู่สีขอเด้อจ้า
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จ้า
มาเก็บเห็ด
ให้เบิ่งจ้าได้หลายบ่จ้ามาพอเอฟซี
มาพอเอฟ
ก้าง
ซี กลางทางเลยมาสิล่ำให้
สี่
เอฟ ซีเขาเบิง
จ้า
เออ
อืม
ขณะนี้กำลัง
อืมอ่ะอย่าลืมเด้ออย่าลืมยาย
จ้า
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อได้
ยายจ้า
ยายจ้าไม่กล้าผ้ามวนอู้เพิ่น
ไม่กล้า
ไม่กล้าผ้า
นี่จะมา
ก็ได้อยู่
มวนเด้
กาพา
จ้ายายก็
อ
มวน
มักมวนอยู่แล้ว
เย
นี่ยายบัวทองก็มักมวน
อู้พอ้ ได้กินได้อยากอยู่เนาะ
ยายบัวทองมักมวนคือกันเด้อค่ะ
จ้า จ้า
โอ้ยได้น้อยๆหนึ่งเฮ็ดจังไดนี่
เออ หัวก็ได้สิได้รู้นี่ได้งาม
เอองามยังไง
นี่ตัวนี้เฮ็ดแซ่บได้นี่
จ้า นี่ยายบัวทองเด้อ
จ้าอยู่ทางไหนล่ะจ้านี่
สีขอเอ่อสีขอจ้า
จ้านี่แหละ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายเนี่ยเด้อจ้า เอฟซีได้จับสองขั้นเลยมาพอ ถือฮักกบ คนได้จ้าโอ้ยมาพอเอฟซีหา อันนี้ทั้งสองคัน รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> จ้าจ้าจ้า แล้วขั้นหนึ่ง แล้วไปจ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> สองคันตามกันไปแล้วจ้า มันอยู่สีขอด้วยจ้า ไปทางไหนต่อจ้า ไปทางไหนต่อจ้า
ไปป้านจาน
<laughs> ลุยต่อด้วยจ้าลุยต่อเฮ้ยพ่อจะพ่อไปทางไหนต่อบุตาเพลงสายเลาะผ้าเลาะ
พาไปปลาสนม
<laughs> เต็มที่เลยนะจ้าเด้อตาเพลงเลาะแท้เลยมือนี่ อีกแล้วสองวันแล้วไปมืออื่นก็จิไปเลาะอีก ไปขึ้นรถกันนะเช้า มาหอดรถล่ะแต่พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ กระตาหน่อยนึงได้รัวๆไปเลย วันนี้ต้นนี้ของตาเพ่ง ต้นนี้ของยายอาจได้จ้าเด้อ ยายอาจสิพาไปเฮือนล่ะ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน เอ้ยมาหอนเฮือนละเด้อจ้านี่ได้หลายอยู่เด้อจ้า ได้เห็ดโพนหรือเห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อนี่ จูบมันก็หลายอยู่เด้อจ้า
ไปเอาน้ำให้งัว
เอากำมังไม่หยังมันเทเห็ดบ่
เออ
ว่านบ่ใครได้แล้วมือว่านหนู
พร้อมมันดอก เอาไปเอาน้ำให้งัวอยู่
เห็ดโพน เห็ดโพนขาวกับ เห็ดน้ำหมากเด้อจ้าเด้อเนี่ยจอแดงเด้อจ้าพอได้กินได้อยากอยู่มาหอนเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ
อุ้ยเฮ็ดพูดงามเลย
เอองามคือคนหา
<laughs> หวานเลยต่อ
<laughs> แล้วก็บ่ได้ขายดอกเด้อจ้า พี่สาวสิไปกรุงเทพเลยฝากพี่สาวเด้อจ้านี่ ผู้ใดก็อยากได้หมด
คนในคลิปแล้วเนาะ คนในคลิปเขาตี หลวงตาโทรมา